ไปอริยสัจข้อที่สองคือทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์นี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นหรอกเพราะว่าเหตุการณ์และก็สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันมันเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่เป็นอย่างอื่นมันเป็นช้างเพราะว่ามันไม่ยอมเป็นแมวมันก็เลยเป็นช้างมันเป็นไปตามกรรมของมัน แต่ความไม่รู้ของเราแล้วเกิดตัณหาเกิดความอยากได้ความต้องการด้วยความไม่รู้อันนี้ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราอยากให้มันเป็นในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นมันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยากจะเอาสมใจปรารถนาหรือว่าไปมุ่งหวังจะเอาผลเฉพาะเจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งสุขจึงจะเอาทุกข์ไม่เอาหรอกสงบจึงจะเอาฟุ้งซ่านไม่เอาหรอกดีขึ้นจึงจะเอา ไม่ดีขึ้นหรือว่าเสื่อมลงนี้ไม่เอาหรอกอย่างนี้ มันเป็นความอยากด้วยความไม่รู้ท่านเรียกว่าตัณหา ตัณหานี้เป็นทุกขสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดในภพใหม่วนเวียนไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนเวียนไปเรื่อยๆแล้วก็ประกอบไปด้วย ความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินมีความเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งมีความยินดียิ่งในอารมณ์ชนิดนั้นๆโดยแยกออกมาเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา มีความเห็นผิดแล้วก็มีความไม่รู้อริยสัจไม่เข้าใจความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็มีความอยากมีความต้องการคาดหวัง ว่าถ้าได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมีตำแหน่งมีการยอมรับแล้วจะทำให้เรามีความสุข อันนี้เป็นความอยากชนิดหนึ่งท่านเรียกว่ากามตัณหาซึ่งในความรู้สึกของเราทั่วไปโดยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นเพราะคิดว่าสิ่งต่างๆที่เราได้มารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสชื่อเสียงการยอมรับของสังคมอะไรต่างๆเหล่านั้นล้วนเป็นเครื่องประดับทำให้เราเป็นสุขเราชอบคิดอย่างนั้นเพราะว่ามีความเห็นผิดก็มีความอยากที่ท่านเรียกกันว่ากามตัณหาแต่โดยแท้จริงสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันเป็นภาระขนาดตัวเรานี้ยังเป็นตัวทุกข์เป็นภาระเลยสิ่งที่เราก็ไปเกี่ยวข้องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเงินทองตำแหน่งหรือว่าการยอมรับมันก็ล้วนเป็นภาระทั้งนั้น เรามีอะไรขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาก็ล้วนแต่เป็นภาระต้องจัดแจงต้องจัดการให้มันพอเป็นไปได้ล้วนแต่ต้องเหนื่อยไปกับมันทั้งนั้นมันไม่ใช่เครื่องประดับหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราเป็นสุขได้จริง แต่คนไม่รู้เขาชอบคิดว่าอันนั้นจะทำให้เขาเป็นสุขได้จริง ความรู้สึกอย่างนี้ความอยากเช่นนี้ท่านเรียกว่ากามตัณหา ภวตัณหา ความอยากชนิดที่เมื่อได้สิ่งต่างๆมาแล้วก็อยากให้มันคงที่คงทนถาวรอยู่อย่างนั้นตลอดไปมันเกิดมากับความเห็นผิดชนิดที่เป็นความเห็นว่าเที่ยงบางคนก็เข้าฌานแล้วก็ติดอยู่อย่างนั้นชอบอย่างนั้นคิดว่าอันนี้ประสบความสำเร็จแล้วดีแล้วนิ่งแล้วสบายแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นภวะตัณหาความอยากจะมีอยากจะเป็นสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งพอได้มีได้เป็นแล้วก็อยากจะให้มันคงที่อยู่อย่างนั้นนานๆมันประกอบไปด้วยความเห็นผิดพลาดอยู่คือความเห็นว่ามันเที่ยง อีกอันหนึ่งก็วิภวตัณหาเป็นความอยากที่เกิดกับความเห็นผิดที่เรียกว่าความเห็นว่าขาดศูนย์ความเห็นว่ามันจะไม่มี แต่ว่าความอยากเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลล้วนเกิดมาจากความไม่รู้อริยสัจไม่เห็นความจริงไม่รู้จักทุกข์ตามที่มันเป็นจริงมันก็เกิดความอยาก ไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆมันเป็นภาระให้ความสุขจริงๆไม่ได้ก็คิดว่ามันเป็นเครื่องประดับคิดว่าเป็นตัวดีตัววิเศษที่จะทำให้เราเป็นสุขได้ก็เกิดกามตัณหาไม่รู้ความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนแต่อิงอาศัยปัจจัยเกิดก็ไปคิดว่ามันขาดศูนย์แต่เมื่อใดก็ตามที่เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุมีปัจจัยเห็นความจริงอย่างนี้ความเห็นผิดว่าขาดศูนย์ มันก็หมดไป แต่เมื่อใดที่เห็นว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลนั้นดับไปเมื่อมันหมดเหตุ มัน หมดเหตุแล้วมันเกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยพอหมดเหตุมันก็ดับไปความเห็นผิดที่คิดว่า เป็นของเที่ยงมันก็จะหมดไป อย่างนี้ นะครับ ทุกขสมุทัยนี้แท้ที่จริงก็คือตัณหาความอยากด้วยความไม่รู้ ความจริงมันเป็นอย่างหนึ่งอยากให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พยายามรักษาสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันจะดีมันจะถูกต้องเอาไว้อย่างนั้นนานๆแล้วก็พยายามจะหนีอีกอันหนึ่ง โดยคิดว่ามันจะหมดไปอย่างแน่นอนแต่โดยความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันเกิดเมื่อมีเหตุพอหมดเหตุมันก็ดับไป มันมีเมื่อมันเกิดขึ้นและมันเกิดมาจากเหตุ แล้วมันก็หมดไปเมื่อหมดเหตุ เหมือนตัวเราทั้งหลายนี้เป็นตัวทุกข์ก็มาเมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อมปัจจัยสมบูรณ์แล้วก็เกิดขึ้นแต่เดิมนั้นไม่มีตัวเราอยู่ในโลกนี้เลย พอมีเหตุปัจจัยพร้อมตัวเราก็โผล่ขึ้นมาสักหน่อยพอหมดเหตุหมดปัจจัยแล้ว ก็หายไปสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเราก็ล้วนเป็นอย่างนี้แต่เดิมเราไม่ได้โกรธพอมีเหตุปัจจัยพร้อมความโกรธก็เกิดขึ้นพอหมดเหตุมันก็หายไป ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นฝ่ายสังขารแล้วมันล้วนแต่เกิดขึ้นเมื่อมีเหตุ แล้วก็หมดไปเมื่อหมดเหตุ แต่บางคนเขาไม่เข้าใจไม่รู้จักทุกข์ตามที่มันเป็นจริงเขาก็ไปอยากได้สิ่งที่มันไม่เที่ยงก็อยากจะให้มันเที่ยงสิ่งที่มันเป็นตัวทุกข์ต้องบริหารเขาก็พยายามขวนขวายหาวิธีอยากให้มันคงทนถาวรของที่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่มีใครเป็นเจ้าของเขาก็อยากจะครอบครองเป็นเจ้าของรู้สึกมีหน้าเมียตาเมื่อได้นั่นได้นี่มีทรัพย์สมบัติอะไรเยอะแยะแต่แท้ที่จริงแล้ว ขนาดกายกับใจของเขาเองนี้ก็ไม่ใช่ของเขาหรอกไม่ใช่ตัวเขาด้วยเป็นแค่ตัวทุกข์ที่มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่ง ฉะนั้นว่าไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นล้วนเกิดเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอันนั้นท่านเรียกว่ามันเป็นตัวทุกข์เราต้องบริหารต้องดูแลให้มันพอเป็นไปได้มันไม่ใช่เหตุให้เกิดทุกข์แต่ว่าความอยากด้วยความไม่รู้ของเรานี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ฝนตกแดดออกหรือว่าได้พบเจอกับคนที่เราไม่ชอบถูกคนด่าบ้านเมืองเจริญขึ้นหรือว่าเสื่อมลงไม่ใช่เป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์แต่ความอยากของเรา ที่เกิดจากความไม่รู้มันเป็นอย่างหนึ่งอยากให้มันเป็นอย่างหนึ่ง ทั้งที่มันไม่ได้เป็นไปตามใจอยากนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ซึ่งเราทั้งหลายก็คงจะวนเวียนอยู่กับทุกข์บ้างเพราะว่าไม่รู้ตามความเป็นจริงแล้วก็อยากให้มันเป็นในสิ่งที่มันไม่ได้เป็น นะบางท่านก็ สงสัยเหลือเกินอ้าวทำไมเขาจึงมาด่าเรา แท้ที่จริงที่เขาด่าก็เพราะว่าเขาด่าเขาไม่ชมท่านเขาเลยด่าท่านความจริงมันเป็นอย่างนั้นท่านได้ประสบกับ เรื่องที่ไม่น่าพอใจมันก็เป็นปกติธรรมดาที่สุดแล้วแต่เราก็ไปตั้งคำถามว่าทำไมเขาจึงด่าเราอยากให้เขาเป็นหรือว่าให้สถานการณ์นั้นมันเป็นในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นเหมือนกับท่านไปถามว่าอ้าวทำไมช้างมันไม่ยอมเป็นแมว อ้าวก็งงกันไปเพราะว่าช้างมันก็ย่อมเป็นช้างตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละมันไม่ยอมเป็นแมวก็เพราะว่าช้างมันไม่ได้เป็นแมวนั่นเอง ทำไมท่านจึงทุกข์ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้แท้ที่จริงที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่เป็นอย่างอื่น พอไม่เข้าใจก็เกิดความอยากอยากด้วยความไม่รู้ก็เลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์วนเวียนแล้วก็พากายพาใจของเรานี้ไปทำด้วยอำนาจตัณหาอุปาทานก่อภพก่อชาติแล้วก็ ก่อกองทุกข์ขึ้นมาไม่สิ้นสุดวนเวียนไปเรื่อยๆก็ได้กายได้ใจได้ขันธ์ทั้งห้าอันเป็นกองทุกข์มาใหม่ๆเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อจะหาความสุขอันแท้จริงเพื่อจะหาสิ่งที่มันเที่ยงแท้ถาวรหาที่พึ่งต่างๆในโลกนี้วนเวียนไปเรื่อยๆเหมือนที่เราหามาแล้วนั่นแหละ แต่โดยแท้จริงแล้วสิ่งที่มันเที่ยงแท้ถาวรที่พึ่งอันแท้จริง ในสิ่งที่เป็นสังขารในโลกนี้ไม่มี ที่พึ่งมีอันเดียวเท่านั้นก็คือพระนิพพาน ต่อเมื่อใดที่เขาเข้าใจอย่างนี้แล้วบุคคลนั้นก็จะ เรียนรู้เพื่อที่จะศึกษาให้เข้าใจยอมรับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้วก็ทำให้ตัณหาความอยากความหวังผลที่เฉพาะเจาะจงจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นมันหมดไป เมื่อใดที่รู้ความจริงความอยากก็ตั้งอยู่ไม่ได้แต่ว่า